อ่าสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวอุปารุมป้าและชนเผ่าบองบอง วันนี้ผมหัวหน้าเผ่าอบอริจินก็ จะมาทำคลิปการใช้เงินบาทที่เราเติมเข้ามาน่ะ ไปซื้อ Bitcoin หรือซื้อเหรียญอื่นๆในเว็บ BX.in.th ครับผมอ่า อ่าตอนถ้าใครไม่ดูคลิปเติมเงินบาทก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่แล้วได้ ตอนนี้ผมก็มีเงินบาทอยู่นี้แล้วอ่ามีไทยบาทอยู่แล้ว อ่ามีไทยบาทอยู่แล้วในนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะผมจดอะไรแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคครับ อ่าตอนนี้เราก็มีไทยบาทอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปซื้อ Bitcoin กันไปที่อ่า ไปที่ไหนวะ ต้องไปที่ไหนนะจำไม่ได้แล้ว เราจะฝาก Bitcoin เราจะฝาก Bitcoin อืม Bitcoin ไปที่ balance อ่าไปที่ balance ไปที่ balance แล้วเลือกเป็น Bitcoin ปะ มันต้องไปที่คำว่าเทรดใช่ไหม อ่ะรู้ละ อ่านี่ครับ ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันครับแล้วไปที่อ่า นี่ครับผมการค้าขายก็คือการเทรดเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วนี้ถ้าเกิดเรากดไอ้ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ drop down ลงมามันจะเห็นว่า อ่าเงินไทยบาทอ่ะมันสามารถซื้อ Dash กับ Bitcoin ได้ อ่า ซื้อ Dash กับ Bitcoin ได้ ส่วน เหรียญ Dogecoin ต้องเอา Bitcoin ไปแลก ไทยบาทซื้อ Ethereum ได้ ไทยบาทซื้อเหรียญอันนี้ได้ Litecoin ต้องเอา Bitcoin ไปแลกครับผมอ่า เสร็จแล้วนี้เราจะซื้อ ไทยบาทเราจะเปลี่ยนไทยบาทเป็น Bitcoin ใช่ไหมเราก็กดไปที่ตรงนี้ อ่า นี่ผมมันก็จะเป็นอ่า สร้างการอ่าสร้างการสั่งซื้อไทยบาทเป็น Bitcoin อ่า อ่าอันนี้คือออเดอร์สั่งซื้อถ้าเกิดจะขายก็คือตรงนี้นี่ ถ้าเรามี Bitcoin เราต้องการขายเราก็ไปที่ตรงนี้ อันนี้เรามี Bitcoin เราต้องการซื้อมาที่นี่ครับผมมามาที่ตรงนี้ เสร็จแล้วนี้ใส่จำนวนเงินอ่าใส่จำนวนเงินผมก็จะใส่ไป หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า บาทจุดห้าสตางค์ ผมก็ใส่ไป หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า จำนวนที่คุณจะได้รับ อ่า ราคาต่อบิต อ่า จำนวนที่คุณได้รับก็คือ Bitcoin เท่านี้ ราคาต่อบิตตรงนี้ก็คือว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หนึ่งแสนแปดพันบาท สอง หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยบาทต่อหนึ่ง BTC ถ้าเทียบในเว็บปี๊บก็ หนึ่งแสน เว็บปี๊บมันช้าง เว็บปี๊บเป็นหนึ่งแสนหกหมื่น เดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างจะจะซื้อ Bitcoin ไปที่ตรงนี้ อ่า แล้วติ๊กตรงนี้นี่ เลือกเป็น BTC อ่ะ เลือกเป็น BTC ทับเงินบาท อ่ะ เราไปที่คำว่า ออเดอร์สั่งซื้อ หลังจากนั้นใส่จำนวนเงิน อ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่จำนวนเงินบาทเรามีอยู่เท่านี้ ผมจะซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อ่า ผมจะได้ Bitcoin ทั้งหมดเท่านี้ อ่ะ อันนี้มันคือราคา Bitcoin ในตลาด หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่ง Bitcoin มันขึ้นมา ใช่ Bitcoin มันขึ้นมา หลังจากมันเซ็กวิทไง ทำไมมัน หลังจากมันเซ็กวิทอะ ไอราคา Bitcoin ขึ้นมาเป็น สามพันสองร้อย ดอลลาร์ ก็เพราะว่ามันส่งได้เร็วขึ้น อ่า มันรับส่งได้เร็วขึ้น อ่า ผมก็จะกดซื้อ ผมก็จะกดซื้อ อ่า กดซื้อมันให้ใส่ อ่า two factor อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดแอป แอปมือถือก่อน เพราะผมทำ two factor ไว้อยู่ หลายๆคนคงจะงงนะเรื่อง two factor มันจะเกี่ยวกับแอป Google Authenticator เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมเปิดมือถือก่อน เพราะต้องเข้าไปเอา two factor มา อืม BX อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ ผมจะใส่รหัส two factor ไป เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า อ่ะ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนแล้วกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับ กดไป อ่า ยืนยันความถูกต้อง อ่า เรียบร้อยครับผม อ่า นี่ครับ อ่า นี่ครับ ได้ Bitcoin มาแล้ว Bitcoin เท่านี้ อ่า อย่าลองไปเทียบดูดิ เทียบดูในเว็บปี๊บเท่ากับเงิน สี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นไทยบาทล่ะ อ่า เปลี่ยนเป็นไทยบาท ฮะ ทำไมมันได้แค่ หนึ่งพันสามร้อย วะ โดนห้า อ๋อ ไอ้ค่าธรรมเนียมเหรอมั้ง ไอ้ค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คงโดนหักค่าธรรมเนียมไปด้วยอะ อ่ะ การแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อย ไอ้บางคนถามว่า two factor คืออะไร two factor มันจะเป็นแอป มันจะเป็นแอป Google Authenticator ครับผมอ่า แอป Google Authenticator อ่านี่ครับมันจะเป็นแอปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย อ่านี่เลย มันจะมีแอปอย่างนี้เลย มีให้โหลดบนเอ่อ Play Store เป็น Android และ iOS ของ App Store iPhone Apple Steve Jobs มีให้โหลดอยู่ แล้วก็เราต้องมายิงโค้ดอ่าเราต้องมายิง คิว อาร์ code เนี่ย ยิง คิว อาร์ code ของ BX อ่า ยิง คิว อาร์ code ของ BX ซึ่งมัน คิว อาร์ code มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในบัญชีของฉันเนี่ย อ่ามันจะอยู่ในบัญชีของฉัน มันอยู่ในบัญชีของฉันมันจะอยู่ใน แถวไหนวะ มันจะอยู่ใน ไอ้ two factor มันอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว อยู่แถวเนี้ยแหละเนี่ย เนี่ยลองกดดูว่าแถวเนี้ยแหละน่าจะใช่เนี่ยอันนี้เนี่ย มันจะมี คิว อาร์ code ให้อะ แล้วเราก็ใช้แอป Google Authenticator เนี่ย อ่ากดเปิดปั๊บมันจะมีตัวอ่านโค้ดเนี่ย มันจะมีตัวอ่านโค้ดอยู่แถวเนี้ยเป็นสีแดงอ่ะ ไอ้ไอ้รูปสะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นปุ่มสีแดงเงี้ย ปุ่มสีแดงเนี่ยพอกดไปปุ๊บกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแดงเงี้ยมันจะมีตัวยิงโค้ดเราก็มายิงโค้ดตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะได้ ไอ้เนี่ยไอ้เลขชุดเนี่ยเลขชุดหกหลักมันจะเปลี่ยนทุกๆนาทีเนี่ยมา เปลี่ยนทุกๆนาทีเสร็จแล้วนี้เราก็เอาไอ้เลขพวกนี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้แค่นั้นเองอ่า การทำแอปของ Two Factor ไป search ใน Google ก็ได้การใช้แอป Google Authenticator เนี่ย พอ BX มันให้ทำ Two Factor เอาไว้ มันก็ปลอดภัยดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ คิว อาร์ code เนี่ย ต้องรักษาให้ดีเพราะไอ้แอป Google Authenticator เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่ มันมีให้โหลดในใน App Store ใน Play Store ไง มันจะโหลดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือไอ้พวก คิว อาร์ code เนี่ยของกระเป๋า BX เนี่ยเราต้องเก็บไว้ให้ดีเนี่ย คิว อาร์ code เนี่ยซื้อแฟลชไดรฟ์มาเก็บแยกไว้เลย ซื้อแฟลชไดรฟ์ผมซื้อแฟลชไดรฟ์สองอันเลยแยกแยกไว้เหมือนกันเป๊ะ โอเคก็เท่านี้ครับวิธี ซื้อ Bitcoin ก็คงไม่งงเนาะอ่ะมีเงินบาททวนอีกรอบไปที่ตรงนี้อ่ะ เลือกเอาว่าจะเอาอะไรซื้อ Bitcoin เป็นไทยบาทเปลี่ยนเป็น Bitcoin อ่ะกดไป อ่าแล้วทีนี้ก็ไปที่ออเดอร์สั่งซื้อเพราะเราไม่ได้ขาย อ่าใส่จำนวนอ่า ไทยบาทลงไป อ่าจะได้ Bitcoin เท่านี้อันนี้เป็นราคา Bitcoin ในตลาดไม่ต้องสนใจไม่ต้องงง ประเภทออเดอร์ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็ใส่ two factor แล้วกดปุ่มสีเขียวแค่นั้นเองเท่านี้เงินบาทที่อยู่ในบัญชีเราก็กลายเป็น Bitcoin ครับผมอ่ากลายเป็น Bitcoin อ่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ เออ ใครมีคำถามก็ติดต่อสอบถามบนเพจ Facebook ได้ครับลิงก์สมัครจะอยู่ข้างล่างครับผมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมตัดเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ